การเปลี่ยนลายเซ็นมันเป็นการสะกดจิตเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกเกิด 21 มีนาคม ต้องเป็นธาตุน้ำ น้ำต้องเย็นๆนะจ๊ะแต่เย็นๆหน่อย นามสกุลจันทร์โอชา มันแปลว่าอร่อยวันจันทร์ แต่ว่าอร่อยเลิศของหรีดเนี่ยว่าอร่อยทุกวันนะคะท่าน เพราะว่าเรามีจันทร์ถึงศุกร์ค่ะท่านขา ลายเซ็นสำคัญชะไหนหรีดเนี่ยเรียนรู้เรื่องของดูลายเซ็นมาจากอาจารย์เกมใจทิพย์ต้องขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้ขอเปลี่ยนจากกูรูอาหารมาเป็นกูรูทางด้าน ดูลายเซ็นกันได้ไหมอันนี้มือสมัครเล่นแต่ร้อนวิชา ไม่ว่าคุณจะเซ็นอย่างไร ตัวแรกของคุณเช่นชื่อละพีพันธ์ รอเรือสำคัญมาก รอเรือคือตัวหรีดเลยเพราะอะไรจะรู้ว่าหนึ่งหรีดจะเป็นคนยังไงชีวิตจะเป็นยังไงจะสับสนไหมสับสนยังไงรู้ไหมไอ้ล้อเรือหัวเยอะๆแบบนี้อันนี้ไม่ดีเพราะอะไรม้วนเยอะเกินไปจะสับสนนะคะแบบประมาณนี้นี่คือตัวแรกรอเรือระพีพันธ์หรือคุณจะเซ็นแบบภาษาอังกฤษ เชื่อไหมหรีดเคยเซ็นภาษาอังกฤษแบบนี้อุ้ยตายหมอดูบอกว่าผ่าตัดท้องทั้งชีวิตแล้วมันก็จริง หลังจากนั้นหรีดเปลี่ยนเลยนะคะอ้าวเสร็จปั๊บอันนามสกุลเหลืองอลามรัต นี่หรีดมีสระเอหอหีบ สำคัญเอารัดรัดหรีดเอาแค่นี้ก่อนตัวแรกไม่ว่าคุณจะชื่ออะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเลยนี่นะชื่อต้นด้วยรอเรือชื่อต้นด้วยกอไก่ชื่อต้นด้วยอะไรก็สุดแล้วแต่ นี่คือตัวตนของคุณ จะวกวนจะสับสนจะรุ่งเรืองจะราบรื่น อยู่นี่หรือคุณจะปิดกั้นตัวเองตัวแรกของอักษรชื่อคุณ มาตัวแรกของตัวนามสกุลของคุณ ไม่ว่าตัวนี้คุณจะเขียนอย่างไร คุณต้องให้ตัวนี้มันสอดคล้องกับตัวนี้เพราะอะไรคะเพราะตัวนี้คือเงิน ครอบครัวของคุณ และบรรทัดสุดท้ายต้องบอกว่าทำไมถึงสำคัญเมื่อตัวคุณสำคัญเงินสำคัญไหมสำคัญครอบครัวสำคัญไหมสำคัญมาสุดท้ายบั้นปลายชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ลายเซ็นเปลี่ยนได้ไหมได้เพราะคุณเกิดมาไม่ได้มากับลายเซ็นคุณมาคิดเองเขียนเองต่างหากแล้วก็นึกเองแต่ว่านึกเองมีตรรกะของการที่จะต้องเซ็นหรือเปล่ามาฟังกันอยากบอกนะคะก่อนที่จะดูลายเซ็นเราต้องมาดูธาตุเริ่มจากธาตุไฟ ดิน ลมน้ำท่องไว้เลยไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำแล้วจะนับยังไงอะคุณหรีดขาว่าเราจะไฟหรือจะดินเพราะว่าเราจะดูลายเซ็นของแต่ละคนนั้นเราต้องรู้ว่าเขาอะเซ็นแบบมีธาตุตัวเขาเองอยู่หรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีธาตุตัวเองไม่ได้นะฮะเพราะว่าคนยังไงก็ต้องมีตัวตนอยู่ในนั้นเริ่มจากไฟนับไปเลยเดือนธันวาคม พอธันวาต่อไปเลยมกราคม มกราคมก็เป็นดิน ต่อจากไฟดินลม ลมเป็นอะไรกุมภาพันธ์ ไปถึงน้ำค่ะน้ำเย็นนิดหน่อย มีนาคมแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่ ก็ไปไฟดินลมน้ำเมื่อกี้ธันวามกรากุมภามีนาก็กลับมาเมษายนอันนี้ร้อนเร่าเพราะอากาศร้อนสุดไฟไง แล้วก็พฤษภาคมก็ไปเป็นดินเพราะมันเรียงตามลำดับเริ่มตั้งแต่ไฟดินลมน้ำธันวามกรากุมภาแล้วคุณก็ไล่ไปจนจบแบบนี้เลยเมื่อพอคุณรู้ธาตุปั๊บตอนนี้ล่ะค่ะเรามาดูลายเซ็นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีใหม่ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะแน่นอนลายเซ็นที่เราอยากจะขอดูมากๆเลยเพราะท่านจะต้องเป็นผู้ปรับดำเนินนำชีวิตของพวกเราชาวไทยทั้งประเทศจะไปสู่ทางไหนล่ะคะขออนุญาตนะคะ ท่านนายกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จริงๆหลีก็เพียงแค่สมัครเล่นจะผิดจะถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแต่หลีกำลังจะบอกว่าเนี่ยแหละค่ะลายเซ็นของท่านมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องเปิดค้นก่อนนะคะเพราะยังท่านประยุทธ์ยังไม่เคยมีจดหมายอะไรมาถึงหลีหลีจึงไม่รู้ว่าลายเซ็นท่านเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ต้องขออนุญาตท่านนายกนะคะอันนี้มิอาจเอื้อมจริงๆแต่เพียงแต่ว่าท่านมีความสำคัญและมีความหมายแต่คนไทยทั้งประเทศนะคะ นี่ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนนะคะและหลีก็ไปศึกษามาแล้วท่านเปลี่ยนลายเซ็นไปแล้วครั้งหนึ่ง เอาละเอาลายเซ็นปัจจุบัน นี่นะคะจากลายเซ็นเดิมของท่าน และวันนี้ท่านนายกเปลี่ยนลายเซ็นนะจ๊ะนี่ค่ะ ดูเก๋ดูสวยแต่ว่าดูจากตามหลักที่หลีดเรียนมานะคะปอปาหัวปอปาของท่าน กว้างมากนั่นคือธาตุลมซึ่งท่านนายกไม่ใช่ค่ะท่านนายกเกิด21มีนาคมต้องเป็นธาตุน้ำนะจ๊ะน้ำต้องเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆหน่อยอ่ะแล้วก็มาตรงนี้ แม้ท่านจะไม่แหลมจริงจังแต่ก็ดูเหมือนแหลมนะคะพอเซ็นลงมาแล้วอันนี้คือธาตุไฟ เสร็จปั๊บท่านก็เซ็นต่อมาจากเมื่อกี้ลมข้างบนมาเป็นตัว ปลาที่เขียนเนี่ยนะคะอ่ะเขียนอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่มาอย่างนี้ละ ปลายละแล้วท่านก็เสียบเข้ามาที่หัวของตัวเองเสร็จแล้วท่านยกขึ้นไป จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นธาตุไม้ซึ่งจริงๆไม้กับน้ำมันไปด้วยกันได้ดีแต่ปรากฏว่าท่านเสียบขึ้นไปบน หัวตัวเองเลยนี่เพราะท่านเสียบขึ้นไปตรงปอปลาที่ท่านเขียนจึงทำให้ไม่ว่าท่านจะคิดอะไรก็ตาม นะคะเหมือนถูกบีบ ให้ต้องทำ จำต้องทำประมาณนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะท่านนายกขา ขออนุญาตนะคะ ลองปรับแก้ดูไหมเผื่อมันอาจจะมีอะไร ดีนิดนึง ลองเปลี่ยนใหม่ปอปลาหัวเล็กหน่อยไม่ต้องใหญ่มาก แล้วให้ตรงช่องว่างของปอปลาให้มีลมผ่านเยอะๆนะคะมันจะได้มีคนช่วยเราโอบอุ้มเราหน่อยนะคะอ้าวแล้วปอปลาท่านอย่าไปผ่าตัวเองท่านขึ้นไปเลย ขึ้นไปตรงๆเลยนะคะท่านขาลองนึกย้อนตอนที่สมัยเราเป็นเด็กๆที่เราต้องท่องกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าปอปลาเป็นไงคะปอปลาตากลมค่ะดังนั้นเมื่อปอปลาตากลมท่านเซ็นเลยให้มีลมผ่านเยอะๆนะคะแล้วอย่าฆ่าตัวเองเท่านั้นนะคะหรีดว่าโอ้โห ท่านลองดูไม่กล้าที่จะเสี่ยงทายอะไรมากเพราะเพิ่งเป็นนักเรียนใหม่ค่ะเรียนรู้มาอ้าวมาถึงดวงต่อกันไปหน่อยสิ นามสกุล นะนามสกุลจันโอชาความจริงถ้าจันโอชาถ้ามันแปลง่ายๆนะขออนุญาตนะคะท่านนายกขามันแปลว่าอร่อยวันจันทร์ แต่ว่าอร่อยเลิศของหรีดเนี่ยว่าอร่อยทุกวันนะคะท่านเพราะว่าเรามีจันทร์ถึงศุกร์ค่ะท่านขา เนื่องจากท่านเซ็นใหญ่มากตัวจอจาน ลมเยอะมากจริงๆท่านรักครอบครัวมากนะคะและที่สำคัญที่สุดท่านเนี่ยไปเซ็นเอาจอจานมาชิดประติดกับตัวปอปาซึ่งมันมีปัญหาอยู่แล้วต้องขอบอกเลยนะคะว่าท่านก็เลยต้องทำในสิ่งที่ท่านบางทีไม่อยากจะทำแต่ถูกบีบบังคับให้ทำ และอันที่สอง ท่านก็ไม่ฟังคนอื่น อันที่สามคนอื่นก็ไม่อยากฟังท่านด้วยดังนั้นท่านลองเปลี่ยนดูไหมตัวสุดท้ายของนามสกุล ซึ่งตัวสุดท้ายของนามสกุลนั่นนะคะแปลว่าต้องดูบั้นปลายของชีวิตจริงๆดูแล้วลักษณะแบบนี้ท่านคะท่านเงินเยอะนะท่านมีทรัพย์สมบัติเยอะนะคะแต่บังเอิญทรัพย์สมบัติของท่าน ท่านเป็นคนมาตัดของท่านเองตัดด้วยหลายจุดเหมือนไปฆ่าท่านขาถ้าเป็นตามตำราเขาบอกอาจโดนยึดทรัพย์นะท่านแต่ ทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้ค่ะท่านขาตัวสุดท้ายจันโอชา ชาเนี่ยนะคะท่านยาวดีแล้วค่ะแต่อย่าไปเชื่อมอย่าไปตัดอะไรกับใครเลยหรีดว่าอันนี้ ท่านลองฟังดู ลองปรึกษาซินแสดูด้วยนะคะ ท่านนายกขาสิริได้เรียนไปเมื่อสักครู่ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวปอปาประยุทธ์หรือจันโอชา นามสกุลของท่านนั้น ทั้งหมดหรีดก็นี่เรียนจากหลักสูตรว่ามันควรจะเป็นและไม่ควรจะเป็นอย่างไร การที่จะเขียนลายเซ็นลงไป หรือฝึกลายเซ็นใหม่ มันเป็นการปรับเปลี่ยน ฝึกตัวเองลองเปลี่ยนใหม่ทำไมหรีดถึงต้องเลือกท่านคะ เพราะท่านคือผู้ที่กุมพวงมาลัยประเทศ จะไปซ้ายจะไปขวา จะขึ้นสวรรค์ หรือจะตกนรก อันนี้พวกเราอยู่ที่ท่านจริงๆ ดังนั้น ท่านลองดูนะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนและเกิดชีวิตประเทศเราเปลี่ยน หรีดว่าก็ดีนะคะท่านคะ และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของหรีดนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การเปลี่ยนลายเซ็นมันเป็นการสะกดจิตเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะคะ เพราะไม่ได้บอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เพราะทั้งหมดลายเซ็นคุณเขียนขึ้นมาเอง คุณก็ลองใหม่ เพราะตอนที่หรีดเปลี่ยนหรีดก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกันนะอ่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้าลองมาดูซิว่า จะเป็นลายเซ็นของใคร ชีวิตเขาจะเปลี่ยนหรือไม่ลองดูนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งนะคะรัวๆๆๆเลยค่ะ